ปืนกลหนัก เอ็ม สอง Browning ขนาดจุดห้าสิบลำกล้องทรงพลังได้รับการพัฒนาตามคำสั่งของนายพลจอห์นเจเพอร์ชิงในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและยังคงเป็นอาวุธอมตะที่กองทัพต่างๆสามารถพึ่งพาได้ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองจนถึงสงครามรัสเซียยูเครนปืนกล เอ็ม สอง มอบการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความอเนกประสงค์พิสัย และศักยภาพในการทำลายล้างจากการสำรวจภาคสนามพบว่าทหารให้คะแนนปืน เอ็ม สอง Browning ว่าเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในคลังอาวุธของพวกเขาและมีเหตุผลที่ดีด้วยปืนกลหนักเป็นอาวุธที่ป้อนกระสุนด้วยสายพานกลไกลูกเลื่อนปิดระบายความร้อนด้วยอากาศ มีระยะยิง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เมตร เอ็ม สอง สามารถยิงกระสุน บี จี เอ็ม ขนาดจุดห้าสิบ ได้ระหว่าง สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อย รอบพลังมหาศาลของ เอ็ม สอง รวมกับกระสุนขนาดจุดห้าสิบ บี จี เอ็ม ทำให้มันเป็นอาวุธที่อันตรายและทรงพลังอย่างยิ่งอีกทั้งยังมีความอเนกประสงค์และมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งในทั้งสถานการณ์ต่อต้านบุคลากร และต่อต้านอากาศยานปืนกลหนักถูกนำมาใช้ในความขัดแย้งนับไม่ถ้วนตลอดประวัติศาสตร์รวมถึงสงครามโลกครั้งที่สองในเวียดนามและ ระหว่างสงครามในอัฟกานิสถานและยังคงถูกใช้มาจนถึงทุกวันนี้ อาวุธต่างๆเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เนื่องมาจากนวัตกรรมใหม่ๆในด้านเกราะเครื่องบินและยานพาหนะทางทหารจึงจำเป็นต้องมีปืนที่มีพลังทำลายล้างมากขึ้นในสนามรบโดยเฉพาะปืนที่มีลำกล้องใหญ่กว่าผู้บัญชาการกองกำลังสำรวจของอเมริกานายพลจอห์นเจเพอร์ชิงได้ขอให้กระทรวงกลาโหมของกองทัพบกสหรัฐ พัฒนาปืนกลที่สามารถเทียบชั้นกับของเยอรมันที่ยิงทะลุเกราะหนาได้จอห์นบราวนิง นักออกแบบอาวุธชื่อดังได้ปรับปรุงปืนกล เอ็ม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ขนาดจุดสามสิบ ของเขาใหม่เพื่อให้ยิงกระสุนได้มากขึ้นกระสุนชนิดใหม่นี้ได้รับการออกแบบโดยบริษัทวินเชสเตอร์ซึ่งเดิมทีได้เพิ่มกระสุนแบบมีขอบเพื่อใช้เป็นปืนไรเฟิลต่อต้านรถถัง อย่างไรก็ตามเพอร์ชิงยืนกรานว่าปืนรุ่นใหม่ที่ปรับปรุงแล้วนี้ ต้องใช้กระสุนแบบไม่มีขอบปืนกลขนาดจุดห้าสิบกระบอกแรกเริ่มทำการทดสอบในเดือนตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด หนึ่งเดือนก่อนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปืนรุ่นดั้งเดิมมีความเร็วรอบต่ำกว่า ห้าร้อย รอบต่อนาทีและมีความเร็วจากปากกระบอกปืน สองพันสามร้อย ฟุตต่อวินาที ซึ่งต่ำกว่าความเร็วขั้นต่ำ สองพันเจ็ดร้อย ฟุตต่อวินาทีที่จำเป็นในการเจาะเกราะของเยอรมัน ชาวอเมริกันบางส่วนสามารถหาปืนไรเฟิลต่อต้านรถถัง Mauser เอ็ม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ขนาด สิบสามจุดสอง มิลลิเมตร และกระสุนมาครอบครองได้ กระสุนดังกล่าวต้องใช้ความเร็ว สองพันเจ็ดร้อย ฟุตต่อวินาที และสามารถเจาะเกราะหนาได้ถึง หนึ่ง นิ้วที่ระยะ สองร้อยสามสิบ เมตร บริษัทวินเชสเตอร์ใช้กระสุนของเยอรมันเพื่อปรับปรุงการออกแบบปืนขนาดจุดห้าสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บริษัทบราวนิงได้เปิดตัวปืนกล เอ็ม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปืนกลนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ลำกล้องร้อนเกินไป เมื่อใส่ปลอกระบายความร้อนด้วยน้ำ และระบบระบายความร้อนเข้าไปแล้ว ปืนกลจะมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ และเมื่อไม่มีกระสุนปืนเหลือเพียง เจ็ดสิบเก้า ปอนด์เท่านั้น จนกระทั่งในช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ปืนกลนี้จึงได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็น เอ็ม สอง มีการปรับปรุงการออกแบบเดิมหลายครั้ง รวมถึงการเปลี่ยนกลไกระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยตัวเลือกระบายความร้อนด้วยอากาศที่เบากว่า อย่างไรก็ตาม ลำกล้องระบายความร้อนด้วยอากาศมีประสิทธิภาพน้อยลง และสุดท้าย เอ็ม สอง ก็ไม่สามารถยิงได้มากกว่า เจ็ดสิบห้า นัดก่อนที่จะเกิดความร้อนสูงเกินไป เพื่อแก้ไขปัญหานี้ จึงได้เพิ่มลำกล้องที่ใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้น และทะทัดขึ้น ซึ่งช่วยลดความร้อนที่มากเกินไปได้ แต่ทำให้ปืนมีน้ำหนักมากขึ้น ในเวลาต่อมา มีการพัฒนาฟังก์ชันเปลี่ยนลำกล้องด่วน เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเปลี่ยนลำกล้องที่ร้อนเกินไปเป็นลำกล้องสำรองที่เย็นลงได้ ในไม่ช้า ปืนกล เอ็ม สอง Browning ขนาดจุดห้าสิบ ก็กลายเป็นอาวุธที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในคลังอาวุธของกองทัพสหรัฐ ปืนกลรุ่นนี้มีทั้งแบบติดตั้งถาวรและแบบยืดหยุ่นสำหรับเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินทิ้งระเบิด นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานร่วมกับยานพาหนะและรถถังได้อีกด้วย ปืนกลรุ่นนี้ยังใช้สนับสนุนการยิงของทหารราบได้ และยังใช้สนับสนุนการต่อสู้อากาศยานบนเรือรบ กองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรได้นำปืนกล เอ็ม สอง มาใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากสงครามสิ้นสุดลง ปืนกลนี้ก็ได้ถูกนำมาใช้ในเกาหลีและเวียดนาม ในเวียดนาม พลปืนได้พบว่าปืนกลหนักเป็นอาวุธระยะไกลที่เหมาะสมสำหรับการสู้รบในป่า จึงได้ดัดแปลงปืนกลนี้ด้วยอุปกรณ์ที่เหมาะสม ปืนกล เอ็ม สอง และกระสุนขนาดจุดห้าสิบ ซึ่งมีฤทธิ์ร้ายแรงยังถูกใช้ในสงครามเกาะฟอกแลนด์ สงครามอ่าวเปอร์เซีย และในอิรักรวมถึงสงครามอื่นๆอีกด้วย
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ